สวัสดีครับ ผมร้านเบิร์ดรุ่งเรืองยนต์ จะมาสอนวิธีสตาร์ทเครื่องให้ติดง่ายนะครับ เครื่อง 411 หรือเครื่องถังบนทุกประเภทครับ อันนี้เพิ่นปิดก๊อกน้ำมันไว้ให้เฮาเปิดก๊อกน้ำมันนะครับ เปิดก๊อกน้ำมันเอาลง แล้วให้เฮาเอาโช้คขึ้นนะครับ โช้คขึ้น ตอนเอาโช้คขึ้นให้กำคันเร่งพร้อม เวลาดึงนี่ฟังเสียงนำนะครับ ถ้ามันติดดังบึ้งจังซี่ ตึงๆ เครื่องยนต์มันทำงานได้จักรอบสองรอบแล้วครับ ให้เฮารีบเอาโช้คลงครับ ถ้าเฮาบ่รีบเอาโช้คลง เวลาเฮาเอาขึ้นค้างไว้ แล้วมันสิสตาร์ทติดยาก เพราะว่าน้ำมันมันเข้าไปเรื่อยๆ มันไปโดนหัวเทียน มันจะชื้นครับ แล้วมันจะสตาร์ทติดยาก คันเร่งเฮาห้ามปล่อยครับ ให้เฮากำไว้ นี่ครับ ติดง่ายครับ แบบนี้ครับ อันนี้ จบวิธีสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ ครับ